เราก็ต้องรู้ก่อนว่าคนที่เราจะไปขายเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวเรื่องของสุขภาพด้านไหน นะครับแต่ก่อนเริ่มแรกเลยที่เราเคยบอกกันหลายครั้งแล้วว่าอาหารเสริมเรามีเยอะก่อนเราจะขายเราเคยกินแล้วหรือยัง นะครับคนที่เคยกินคนที่เคยใช้จะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามันเป็นอย่างนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากินอย่างนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่คนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยกินมาปุ๊บเฮ้ยฟังวิทยากรบอกแล้วมันกินดีอย่างนี้ฉันซื้อไปขายเลยดีกว่า ถูกไหมฮะแต่ถามว่าถ้าระหว่างเคสแรกกับเคสที่สองเคสที่สองขายลำบากครับหนึ่งเราแค่ฟังความรู้มาเราไม่เคยลองประสบการณ์ด้วยตัวเองจริง นะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต่อเติมหรือเติมเต็มในแผนการตลาดได้เราต้องเป็นคนทดลองหรือคนที่บริโภคอาหารเสริมก่อนนั่นคืออย่างแรกแต่ทุกวันนี้มีบางส่วนที่ไม่ได้ทานแต่เอาไปขาย นะครับถามว่าถ้าไม่กินแล้วเอาไปขาย สิ่งที่คุณจะรู้จากอาหารเสริมตัวนั้นเนี่ยคุณจะรู้เยอะไหมคุณรู้ได้แค่นิดเดียว อย่างมากเขาถามมาสามข้อคุณตอบได้สามข้อสี่ห้าคุณคุณอาจจะตอบไม่ได้แล้วก็ได้ นะครับผมเหมือนกันวันนี้ผมมาบรรยายอาหารเสริมผมก็ต้องเคยกินมาก่อนก็ต้องเคยแตะมาก่อนถูกไหมครับถึงจะรู้ผลถึงผมไม่เคยกินบางตัวผมให้พี่สาวกินให้คนในครอบครัวกินให้เพื่อนกินให้คุณพ่อคุณแม่กิน มันเลยเห็นผลผมถึงสามารถบอกได้ว่าแนวทางการกินเป็นยังไงแล้วก็มันแก้อะไรได้บ้าง นะครับดังนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่อยากอยากฝากไว้นะครับเรารู้เรื่องของแผนการตลาดแล้วเราก็ต้องเราต้องรู้ด้วยว่าอาหารเสริมของเรานั้น จะขายกับใคร นะครับขายอย่างไรให้ข้อมูลอย่างไรนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องถ้าวันนี้คุณรู้ข้อมูลของอาหารเสริมเราแค่นิดเดียว คุณขายได้ครั้งเดียวแล้วจบครับ แต่ถ้าเราหวังอนาคตข้างหน้าเฮ้ยขายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ทำการตลาดให้เราต่อไปขยายทีมงานขยายโครงสร้างต่อไปต่อคน A B C ต่อไปเรื่อยๆมันก็เป็นทีมงานเราถูกไหมครับแต่ถามว่าเท่านี้เรารู้ข้อมูลเพียงแค่หยิบมือแล้วเราไม่ศึกษาเลย ผมเชื่อนะครับตลาดยังไงก็ไม่โต จริงๆนะครับทุกนี้ผมไปขายอาร์ติโชที่ออฟฟิศผมเนี่ย ผมไม่ได้ทำแผนการตลาดนะฮะ ผมก็ซื้อราคาปกติของสมาชิกนี่แหละผมขายตั้งหกเจ็ดขวดแล้วอาร์ติโช เพราะอะไรเพราะเราไปยืนพูดไปนั่งพูดกับเขาว่าเป็นยังไงเป็นยังไงเขาก็ซื้อของเรานี่ก็โทรมาสามปีสองขวด นะครับผมบอกเลยว่าผมเคยกินไอโชพี่สาวเคยกินทุกอย่างเห็นผมผมกล้าพูดได้ว่าตับมันดีขึ้นจริงๆเราไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเราไม่ได้เฟกขึ้นมาไม่ได้โกหกขึ้นมาเพื่อขาย เรากล้าพูดเต็มปากเต็มคำถามเรื่องพี่สาวผมกี่สิบรอบผมก็พูดได้เหมือนเดิมเพราะมันคือเรื่องจริง ถามกาแฟเซเน่กี่รอบผมก็พูดได้เรื่องจริงเพราะก็ผมกินเองไง จนในเกงจะหลุดตูดเลยเนี่ย ทุกวันนี้ยังกินอยู่นะครับกาแฟเซเน่ยังกินอยู่นะทีมงานผมก็แม่บ้านเพิ่งสั่งวันนั้นแอบมาซื้อตอนกลางวันหกกล่องหนึ่งเดือนแม่บ้านโอ้โหติดใจมากตอนนี้แม่บ้านนะครับผมไม่ต้องทำการตลาดเลยเขาชื่อพี่เขียว ขาอย่างเดียวเลยอยู่ชั้นสิบ จริงๆเพราะว่าหนึ่งพี่เขียวเนี่ยเป็นแม่บ้านที่ออฟฟิศนะครับเขาถ่ายดีมากถ่ายเป็นเวลาแล้วถ่ายรู้สึกว่ามันไม่เหมือนถ่ายแต่ก่อนปกติเขาเป็นคนถ่ายปกติอยู่แล้วพอถ่ายเสร็จปุ๊บรู้สึกว่ามันออกมาเยอะกว่าเดิม ทำให้รู้สึกว่ามันไม่แน่นท้องบางคนถ่ายเสร็จยังรู้สึกว่า มันยังมีอยู่อ่ะมันไม่สุดน่ะ อ่าแต่คนนี้ของพี่เขียวเนี่ยเขาถ่ายดีขึ้นแล้วเน้นหนักสามอาทิตย์ผ่านไปนะครับน้ำหนักก็เพิ่งจะลดไปประมาณโลนิดๆแต่ควบคุมอาหารด้วย นี่คือสิ่งที่ที่ที่ผมบอกว่าเออมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเฟกขึ้นมาในหลายๆเรื่องกาซิงโกตอนผมทำรายการทีวีเราก็เคยไปเก็บเทปมาให้ดูแล้วเรื่องของคุณสักอย่างจำชื่อนานมากแล้ว ท่านก็หายจริงเรื่องของอัมพฤกษ์เรื่องของโรคหัวใจผมเองกาซิงโกกินมาแล้วกล้ามเนื้อหัวใจผมก็ดีขึ้น นี่ครับคือสิ่งอย่างหนึ่งที่อยากบอกว่าอาหารเสริมทุกวันนี้นะครับหลายท่านซื้อไปขายก็จริงแต่ต้องซื้อกินเองก่อน นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด นะครับและคุณกินเองเสร็จแล้วคุณเห็นผลนั่นแหละคุณจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีที่สุด จริงๆนะครับจะเป็นพรีเซนเตอร์คุณไม่ต้องไปยกใครมาเลย คุณไม่ต้องโกรธใครขึ้นมาตัวคุณนี่แหละที่จะขายได้ดีที่สุดเลย นะครับเหมือนกันกาแฟเซเน่ผมไปขายที่งานผมเคยให้ดูรูปสมัยก่อนผมหนักแปดสิบโล ทุกคนก็เชื่อเออเฮ้ยมันลดจริงว่ะ ผนวกกับเราใช้ความรู้หน่อยนึงตึ๊บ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 ขายได้แล้ว อาทิโชกผมยกเคสพี่สาวผมผมก็เอาเรื่องที่ผมรู้เกี่ยวเรื่องตับไปผนวกเข้าไปอีกหน่อยนึงผมก็ขายได้ก็หกเจ็ดขวด ถูกไหมครับเราไม่ต้องรู้เยอะเรารู้แค่ว่าจุดเด่นเป็นยังไงแล้วหา case study หน่อยๆอ่ะหรือคนในครอบครัวตัวเองเนี่ยมาผนวกนิดนึง ข้อมูลนี้ เหตุการณ์จริงหน่อยมีใครไม่ซื้อ นะครับเดี๋ยวนี้ขายของต้องมีเหตุการณ์เข้ามาแทรกด้วยนะไปพูดอย่างเดียวโอ้ยยี่ห้อนู้นก็กินได้ยี่ห้อนู้นก็ขายได้ ถูกไหมฮะแต่ถามว่า case study ยี่ห้อนู้นขายได้ได้มีใครเคยกินแล้วหายไหม แต่ของเรานี่ฉันกินแล้วฉันหายแม่ฉันกินแล้วแม่ฉันดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดคือตัวเรานะครับอันนี้ฝากไว้นะครับอย่ามองข้ามไปขาดอย่ามองว่าอุ้ยราคาถูกซื้อไปขายเลยดีกว่าซื้อมากินเองก่อนดีกว่าเห็นผลแล้วเรานี่แหละจะเป็นคนขายที่ดีที่สุดและเรานี่แหละจะเป็นคนทำทีมงานได้ดีที่สุด นะครับถามว่ามีคนหลายคนอยากให้ผมทำ เอ็ม แอล เอ็ม นะ มีสมาชิกหลายท่านก็โทรมาหาผมให้ผมเป็นสมาชิกในเครือข่ายของท่าน ผมบอกว่าผมไม่เป็น นะครับผมอยู่กับธุรกิจของโนวามา สามสี่ ปีก็จริงแต่ผมถามว่าชอบ เอ็ม แอล เอ็ม ไหม ในส่วนตัวก็ชอบแต่ผมเป็นคนที่เราทำงานอ่ะจันทร์ถึงศุกร์ แปดเอ่อเก้าโมงบรรยายถึงหกโมงเย็นเราไม่มีเวลามาดูแลลูกทีมไงถามว่าทำไปผมทำไปผมก็ ไม่มีเวลา recruit คนอีกอ่ะต่อให้เอาคนที่ออฟฟิศมาเป็นสมาชิกผมก็มีเวลาเวลามานั่งดูแลมานั่งแจงคะแนนตรวจคะแนนตรวจทุกอย่างมันไม่มีไงผมเลยคิดว่าผมซื้อในราคาสมาชิกแล้วเอาไปขายดีกว่าแล้วคนในออฟฟิศเนี่ยส่วนมากเรื่องราคาไม่เกี่ยงขอให้กินแล้วมันเห็นผล จริงๆครับเรื่องราคาไม่เกี่ยงผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าเราขายของอย่างนี้นะครับไปเปิดบูธตามออฟฟิศ มันมี value หรือกำลังซื้อมากกว่า ที่ออฟฟิศผมนะครับรองเท้าคู่พันแปดของก๊อปปี้นะซื้อกันเป็นแถวกระเป๋าพันสองสองพันเขาก็ซื้อกัน นะครับของเราเนี่ยไปเปิดบูธได้เลย นะครับ ขายครั้งแรกอย่าไปคาดหวังกำไร นะครับบอกไว้ก่อนนะว่าขายครั้งแรกอย่าไปคาดหวังกำไร ให้หวังเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก่อน เราไปแบบครั้งแรกโนเนมมีใครรู้จักไหมไม่มีเราจึงต้องไป พี อาร์ และไปเรื่อยๆและกำไรมันจะมาเอง แหมไม่ใช่เปิดครั้งแรกฉันฟันธงต้องได้ สามพัน ไม่ได้ มันเป็นการ พี อาร์ ก่อนเบื้องต้นและกำไรของคุณมันจะมาเองและผมขอแนะนำเลยนะครับที่ผมเคยแนะนำกับสมาชิกหลายท่าน ตอนผมเป็นวิทยากรที่เมืองไทยประกันชีวิตนะครับประกันชีวิตกับ เอ็ม แอล เอ็ม มันคล้ายๆกัน เป็นธุรกิจที่ใกล้เคียงกัน คนเป็นตัวแทนประกันที่ผมเคยอบรมไปนะครับผมแนะนำว่าคุณทำนามบัตรของคุณซะ ถามว่าในห้องนี้มีใครทำนามบัตรบ้างไหม นามบัตรของตัวเองอ่ะเดี๋ยวนี้นะครับใบกี่บาท ห้าสิบตังค์ ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งครับไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งแต่ทุกคนเป็นนักธุรกิจอิสระหรือผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจอิสระหรือคุณจะเขียนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริมหรือด้านสุขภาพก็ได้ มันไม่ผิดไง ถามว่าทำนามบัตรแล้วได้อะไร คุณเจอใครที่คุยเรื่องสุขภาพคุณแจกเขาไปเถอะ นามบัตรสองร้อยใบยังไม่ถึงร้อยบาทแต่คุณแจกหมดสองร้อยใบสองร้อยคนสองร้อยคนตีสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์สักยี่สิบคนในสองร้อยคนสนใจสุขภาพขึ้นมาล่ะ ถูกไหมครับลงทุนแค่ไม่กี่ร้อยแต่สิ่งที่คุณได้กลับมามันจะมีเยอะกว่านะครับเหมือนประกันที่ผมบอกตัวแทนแจกไปเลยทำเลยทีสองร้อย สี่ร้อยใบ สักวันหนึ่งถ้าเขานึกถึงประกันเขามีนามบัตรคุณเขาก็จะโทรหาคุณ เหมือนกันคุณทำเป็นบัตรผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพวันหนึ่งเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพฉันโทรหาเธอ เราเสนอขายได้นั่นคือลูกค้าในอนาคตของเรานะครับทำไปเถอะการลงทุนเพียงแค่นิดเดียว และยิ่งเราทำโครงสร้างทีมงานอย่างนี้นะครับต้องการขยายทีมงานนามบัตรเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยคุณได้ดีที่สุด จริงๆใบไม่กี่บาทเบอร์โทรที่อยู่อีเมลใส่ไปให้หมด นะครับแล้วคุณใส่ไปเลยผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริม ไม่ผิดกฎหมายนะครับเราคือผู้เชี่ยวชาญ นะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณได้รายได้และทำให้คุณขยายทีมงานได้นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ นี่คือส่วนหนึ่ง ถามว่าทำกันอย่างผมเชื่อในห้องนี้นะครับนามบัตรสมาชิกมีกันไม่กี่คนหรอก ถูกไหม มีไม่กี่คนหรอกครับนะฮะแต่หัวนามบัตร บริษัทโนวาเนเจอร์โนวาเครือเกเตอร์ฟาร์มาอุยเฮงเขียนเครือไปหน่อยนึงนะครับถ้าคุณเขียนแค่เนเจอร์โนวา อาจจะยัง เอ๊มันคืออะไรวะบริษัททำอะไรวะแต่วงเล็บเครือเกรเตอร์ฟาร์มาอุยเฮงแค่นี้แหละปุ๊บมันยิ่งเป็นการตอกย้ำนะเฮ้ย เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริมแต่มาในเครือของเกเตอร์ฟาร์มาเฮ้ยไอ้นี่แน่ว่ะ เราโทรหาดีกว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพ ผมขายอาร์ติโชกนะผมบอกไงป่ะก่อนคนซื้อนะครับบอกพี่ทีมงานว่าถามคำเดียวคิดว่าตับสำคัญไหม ถ้าคิดว่าตับไม่สำคัญ ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ขาย แต่ถ้าคิดว่าตับสำคัญมาคุยกันแต่ทุกคนบอกได้คำเดียวว่าตับสำคัญ ไม่น้อยกว่าหัวใจ ทุกคนเลยฟังผมแล้วก็ซื้อกัน นะครับขายของไม่จำเป็นต้องรู้ ingredient เยอะไม่จำเป็นต้องรู้วัตถุดิบข้างกล่องโอ้มีเป็นสิบชนิดฉันต้องรู้หมดเลยไหมเนี่ยไม่ต้อง รู้แค่หนึ่งสองสามพอกินได้อะไรกินเพื่ออะไรกินเมื่อไหร่พอจบแค่นั้น นะครับแล้วฝากไว้นะครับอาหารเสริมไม่ใช่ยาเทวดา เจ้าพ่อเจ้าแม่ไม่ได้ประทานลงมาให้กินแค่วันสองวันแล้วจะหาย มันต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งปรับสภาพสองฟื้นฟู นะครับไม่ใช่กินปุ๊บ ทำไมไม่หายล่ะ สองวันแล้ว นะครับบางท่านกินเป็นเดือนยังไม่หายมันต้องค่อยๆปรับผมเคยบอกแล้วว่า ยาเนี่ยมันเป็นสารปฏิชีวนะมันเป็นการแก้ปลายเหตุกินยาปุ๊บหายปวดหัวกินยาปุ๊บหายปวดท้องกินยาปุ๊บ จากท้องเสียกลายเป็นท้องปกติ นั่นคือการแก้ปลายเหตุแต่อาหารเสริมเราสกัดจากธรรมชาติกินยังไงก็ไม่มีผลข้างเคียง ต้องพูดให้จบนะไม่มีผลกินไม่มีผลนี่กินทำไมวะเนี่ยกินไม่แล้วกินแล้วไม่มีผลข้างเคียงแต่อาหารเสริมมันเป็นการแก้ ต้นเหตุ มันจึงต้องใช้ระยะเวลาหรือ timing นิดหนึ่งในการกิน ผมถึงบอกว่ากินอาหารเสริมอย่างน้อย standard นะครับสี่เดือนถึงห้าเดือนแล้วคุณจะเห็นผลผมกินกาแฟเซนนี่มาเกือบปีนะครับ ผมกินมาเกือบปีนะตั้งแต่อยู่เนเจอร์โนวาตั้งแต่เขาออกมาแรกๆเลยแล้วผมเคยบอกแล้วครับว่า ผมทั้งเกิดมาทั้งชีวิตสามสิบห้าปีเนี่ย ไม่เคยกินกาแฟเลย ถามทุกคนที่นี่ได้นะครับน้องๆได้ผมไม่เคยซื้อกาแฟเย็นไม่เคยซื้อกินกาแฟเลยจนมีเซเน่เนี่ยเป็นกาแฟตัวแรกในชีวิตผมเลยที่ผมกินเข้ามาเนี่ย แล้วมันทำให้เห็นผลจริงๆนะครับถึงกล้าพูดกล้าขายไงเวลาออกบูธช่องห้าผมก็กล้าพูดกล้าขายว่าผมกินแล้วผมเห็นผล ช่องห้าตอนนั้นไปไปเปิดบูธ วันนั้นขายได้หมื่นกว่าบาท กาแฟเซเน่นะครับผมบอกแล้วว่าตลาดอะไรมันสู้ตลาดคนทำงานไม่ได้หรอก เราหนึ่งเราต้องรู้นะครับว่าออฟฟิศนั้นเงินเดือนออกประมาณไหน นะครับแล้วคุณเอาไปขาย แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้จริงๆนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับแต่ก่อนขายนะต้องรู้ข้อมูลก่อนนะไม่ใช่ไปขายปุ๊บถามมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาก๊อฟก่อนนะครับอ่าไม่ได้ เราต้องรู้ข้อมูลด้วยส่วนหนึ่งจริงไหมฮะถ้าเรารู้ข้อมูลนิดหน่อยปุ๊บรู้ case study หน่อยนึงมีโบรชัวร์ตัวอย่างหน่อยขายได้ครับเชื่อผมหาช่วงชิงหน่อยนึง นะครับการขายอย่าเถียงตรงการขายทุกอย่างมันสามารถดัดแปลงคำพูดบางอย่างได้ ดัดแปลงคำพูดบางอย่างได้แต่ดัดแปลงคำพูดก็ขอให้อยู่ใน
ความเป็นจริง
ใช่ถูกต้องครับนั่นคืออยู่ความเป็นจริง นะครับคนเราซื้อของยากแต่ถ้าเขาซื้อเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะซื้อคุณอยู่เรื่อยๆเหมือนพ่อผมไง ไม่เคยกินอาหารเสริม นานทีกว่าจะอุปโลกให้พ่อซื้อได้ พอซื้อเสร็จปุ๊บทุกวันนี้กาเซนโกทุกๆเดือน จริงๆยังซื้อทุกๆเดือนอยู่เพราะกินแล้วไม่เห็นผลจากคนที่ไม่เคยเชื่อเลยนะครับกลายเป็นทุกนี้พ่อต้องติดเคเบิลทีวีนั่งดูเคเบิลทีวีโฆษณาอาหารเสริม ก็ไอ้นี่ดีไหมเนี่ย ก็ปูเซิ่งดีไหมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆครับโทรมาถามบ่อยมากจากคนที่ไม่เคยดูอาหารเสริมแอนตี้อาหารเสริมเพราะกินแต่ยาโรงพยาบาล สุดท้ายกลายเป็นตอนนี้ อาหารเสริมอย่างเดียวเลยคุณพ่อกินกาเซนโกราคาเท่าไหร่เอาสองกล่องสองกล่องสองกล่อง